เป็นไงครับน่ะโอ้โห โอ้โหที่ดักปลา สวยงาม นี่ครับตัวผม วันนี้ได้น้อยอยู่เก็บไว้ก่อน มาดูปลาตัวใหญ่กันดีกว่าตามผมมา ตามคุณอาเธอร์มา ตามผมมา ตามคุณอาเธอร์มา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปลาในนี้ ตอนนี้ยังมองไม่เห็น เดี๋ยวผมจะจับออกมาดู จับออกมาโชว์ให้ดูว่า ใหญ่แค่ไหน อ้าวนี่ปลาในนี้นะ ในนี้นะอ้าว ตอนนี้ดูไก่ก่อน ไก่